ชาวราศีเมถุนทุกท่านวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ก็มาพบกันในการที่เรียกว่าเราจะมาดูดวงหรือคำพยากรณ์ประจำเดือนของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีก่อนที่จะเข้าสู่ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งชาวราศีเมถุนในช่วงนี้จะมีดวงดาวหลายดวงมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนกันอยู่หลายตำแหน่ง ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้น ได้มีการ เปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกันบางท่านก็จะมีโชคมีลาภ บางท่านก็ตกทุกข์ได้ยากลำบากก็มีบางท่านนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายด้านรวมถึงในด้านของการงานการเงิน หรือฐานะการเป็นอยู่ เมื่อดวงชะตามีการสับเปลี่ยนถ้าเราจับจุดได้ ก็จะทำให้ดวงชะตาของเรานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว จะถือว่าเป็นที่ดีอีกอย่างหนึ่ง บางคนก็จะเปลี่ยนจากงานที่เคยทำเป็นอาชีพนั้นหรืองานประจำก็จะกลับมาเป็นเจ้านายหรือจะมาเป็นคนมั่งมีก็เป็นไปได้ ก็ถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะมีความสำเร็จโดยเฉพาะ การดูดวงนั้นก็ถือว่าเป็นแนวทางในความคิดที่เราจะได้รู้ล่วงหน้า เราก็อย่าถือว่าเป็นการงมงาย ควรจะเลือกเส้นทางที่ถูกที่ควร อย่างน้อยก็ดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลยการดูดวง ก็ต้องดูอย่างที่เรียกว่ามีสติ เลือกเอาแต่สิ่งที่ดีๆจะมีประโยชน์โดยตรง เราไม่จำเป็นต้องไปเชื่อเสียทุกอย่างเพราะการดูดวงนั้น ของแต่ละคนเราจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น เราก็ต้องใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟัง ฟังแล้วก็เอาไปปรับใช้สิ่งไหนที่ดีเราก็เอาไปปฏิบัติสิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นไว้ ในช่วงนี้การดำเนินชีวิตตามที่ถูกที่ควร เราจะมาดูดวงชะตาราศีของชาวราศีเมถุนกันก่อนว่าภายในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้ท่านจะมีความสุขอย่างมากๆในช่วงนี้ท่านจะมีการเฉลิมฉลอง ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่ากันอย่างสนุกสนาน รวมแล้วก็ถือว่าดวงชะตายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีเมถุนดวงชะตาของท่าน ภายในช่วงของเดือนธันวานี้ ดวงของท่านนั้นจะไม่ค่อยอยู่กับที่ ท่านจะต้องออกไปนอกสถานที่บ่อยครั้งหรือบางทีบางครั้งท่านอาจจะต้องไปพบปะสังสรรค์ หรือว่าไปกินเลี้ยงตามงานต่างๆคุณก็จะมี คนที่รู้จักกันอีกมากมายเข้ามาต้อนรับท่านในช่วงนี้ท่านจะต้องออกนอกบ้านแต่เช้าบางครั้งก็กลับมาจนมืดจนค่ำก็มีบางครั้งนั้น ก็รู้สึกว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ก็อย่าใจร้อนในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นท่านเกิดมีปัญหาอะไรในช่วงนี้ท่านก็แก้ไขได้โดยเฉพาะในเรื่องของการงานการงานบางสิ่งบางอย่างในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้บางท่านนั้นอาจจะมีงานตกหล่นหรือว่างานค้างค้างที่ทำยังไม่เสร็จก็จะต้องรีบทำเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างนั้นเป็นงานเร่งด่วนก็มีหรืออาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกก็ได้ ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นต้องมีความอดทนอย่างสูงในช่วงของเดือนธันวา ในช่วงนี้การงานถือว่างานเร่งด่วนก็มีอยู่มากมายงานใหม่ๆก็มีเข้ามาหาท่านแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านสามารถแก้ไขปัญหา งานหนักๆงานที่ยุ่งยากได้ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านก็รู้สึกว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีอยู่แล้วการเงินการทองก็มีเข้ามาหาท่านอยู่มากมายบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาตัวท่านในเรื่องของการเงินการทองนั้นถือว่าในช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนจะไม่สะดุดและจะไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้นท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือและมีผู้รักผู้ใหญ่ให้กำลังใจตัวของท่าน ในช่วงนี้ถือว่าท่านประสบกับความสำเร็จอยู่เสมอ การเงินการงานนั้นก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนธันวาที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลในช่วงของวันที่สี่นี้นับว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้น ก็มีจุดยืนที่ดีจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นรวมถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัว ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจท่านอยู่เสมอในช่วงนี้การงานก็ถือว่าดีเงินก็มีตามมา ในเรื่องของการทำมาหากินถ้าหากว่าท่านจะตัดสินใจลงทุนอะไรในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าคิดถูกแล้วการลงทุนนั้นถือว่าเป็นลงทุนที่ดีจะมีกำไรกำไรเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงต่อไปท่านจะมีกิจการขยายหรือว่าจะมีเติบโตออกไปอีกมีการเสริมดวงหรือว่ามีการเจริญงอกงามในเรื่องของการค้าขายก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็จะมีกำไรกำไรจะทำอะไรก็จะมีคนมาสนับสนุนจะมีทั้งลูกค้าหน้าเก่าและหน้าใหม่มาใช้บริการของท่านในช่วงของเดือนนี้จัดว่าในช่วงของเดือนธันวาชาวราศีเมถุนนั้นจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอในช่วงนี้โชคลาภก็จะมี ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านไปทำบุญทำทานหรือว่าไปเสี่ยงเสี่ยงซีก็ให้ท่านลองเอามาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงนี้หรือท่านจะได้เลขมาจากความมืดความฝันอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านลองเสี่ยงโชคกันได้ก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้น ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นยังอยู่ในจุดยืนที่ดี การคบคนอีกเช่นเดียวกันท่านจะต้องระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านคบใครในช่วงนี้ถ้าหากว่าเขามาพูดจาดีก็ให้ท่านระวังไว้นั่นแหละเขาอาจจะมาหลอกลวงเราก็ได้เขาเห็นว่าเรานั้นบางทีหาว่าเรารู้ไม่ทันรู้ไม่ทันเขาเขาก็อาจจะเอาเปรียบเราในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้การคบคนในเรื่องการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ตัวของท่านนั้น มีจับจ่ายใช้สอยก็ให้ท่านระวังอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมหรืออาจจะมีคนเข้ามาพูดจาหลอกลวงให้ท่านระวังไว้โดยเฉพาะพวกมิจฉาชีพในช่วงนี้ก็มีการเกลื่อนกลาดให้ท่านระวังไว้บางทีเราอยู่บ้านเฉยๆเขาก็โทรมาพูดท่าโน้นท่านี้ให้เราได้หลงเชื่อเพราะฉะนั้นท่านจะต้องใจหนักๆเอาไว้การเชื่อคนในช่วงนี้จะเป็นการเสียจะเป็นการไม่ดีเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อใครโดยง่ายดายชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสให้ท่านทำบุญทำทานกันบ้างในช่วงนี้ก็ถือว่าการทำบุญทำทานนั้นเป็นการเสริมดวงชะตาราศีให้แข็งแกร่ง ทำอะไรก็จะได้มีความสำเร็จเกิดขึ้นถือว่าไปเสริมบุญเก่าๆนั้นให้แข็งแกร่งตัวเราก็จะมีความสุขความเจริญต่อไป ในเรื่องของโชคลาภก็มีในเรื่องของคนรักคนใกล้ ในช่วงของวันนี้หรือว่าวันข้างหน้าก็ให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีมือที่สามเข้ามายุแยงให้ครอบครัวของท่านนั้นได้เกิดการแตกร้าวหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวัง ท่านอย่าหูเบาทำอะไรให้หูหนักๆเขาไว้ใครพูดใครจาอะไรก็อย่าไปเชื่อเขาเพราะฉะนั้นให้ท่านใช้ดุลยพินิจพิจารณาในเรื่องของคำพูดคำจาของแต่ละคนสำหรับคนที่ยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มจะเป็นสาวในช่วงนี้ท่านอาจจะยังไม่เจอเนื้อคู่ท่านอาจจะอยู่คนเดียวไปก่อนเพราะฉะนั้นการอยู่คนเดียวก็ถือว่ามีความสุขจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็ไม่ต้องมีใครมาวงการเพราะฉะนั้นท่านจะชอบอยู่เป็นโสดไปก่อนในช่วงนี้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้ระวังที่ว่า มือที่สามอาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัย ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ก็ให้ท่านระวังโรคเก่าๆอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้อาทิเช่นความดันเขาไขมันเบาหวานอันนี้ท่านระวังเอาไว้ สำหรับท่านที่สูงอายุก็ให้ท่านระวังอาจจะมีการเจ็บโน่นปวดนี่ให้ท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกไปเหนือไปใต้ ไปกินเลี้ยงฉลองต้อนรับปีใหม่ในช่วงนี้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราระวังไว้อาจจะหนักเป็นเบา บางทีเราไม่ชนเขาเขามาชนเราอันนี้ก็ ย่อมจะมีเกิดขึ้นกับตัวของเราหรือบางทีก็ไม่มีในช่วงนี้เพราะว่าการดูดวงนั้นเราเป็นการดูส่วนรวม เราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็ให้ท่านกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาลง เราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคยในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี